สวัสดีค่ะทุกท่าน ProudPanPrediction Channel จะมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนากันย์นะคะ หากท่านใดไม่ทราบลัคนาเกิด ทราบเพียงราศีเกิด คือท่านเกิดระหว่าง 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคมก็สามารถดูได้นะคะทำนายจะมีผลในช่วงดาวย้ายราศีของเดือนสิงหาคมค่ะ คือดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่ 18 สิงหาคม ดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีกันย์ในวันที่ 18 สิงหาคม และดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่ 27 สิงหาคมค่ะ ก่อนอื่นเลยดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ เราจะเห็นได้ว่าคนลัคนากันย์นะคะ ถือว่าผ่านพ้นอุปสรรคปัญหานะคะ ที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ หรือแม้กระทั่งในช่วงปีที่ผ่านมา คุณพบเจอปัญหามากมายนะคะ แต่แล้วก็ได้ใช้ความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ความพยายามความอดทน พลังของความเป็นนักสู้สามารถเอาชนะได้ ในช่วงเดือนนี้ก็เช่นกันนะคะ คุณอาจจะต้องพบเจอปัญหาอุปสรรคบ้าง แต่สามารถเอาชนะได้นะคะ ปัญหาส่วนใหญ่เกิดจากคนอื่นนะ เนื่องจากคนลัคนากันย์นะคะ เป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ บางครั้งคนอื่นนำปัญหามาให้กับคุณนะคะ คุณก็มีส่วนร่วมรับผิดชอบหรือเข้าไปแก้ไขปัญหานะคะ ด้วยความจิตใจดีของคุณนะคะ ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นล้วนแล้วแต่เป็นปัญหาที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวคุณ แต่เนื่องจากคุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ หรือมีคนอื่นนะคะ ขอคำปรึกษาคุณ ขอคำแนะนำนะคะ หรือแม้กระทั่งคุณทำงานในองค์กรนะคะ คุณทำงานร่วมกับคนอื่นนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่นะ เป็นเรื่องเล็กน้อย แต่สร้างความหงุดหงิดหรือรำคาญใจให้กับคุณ ถ้าคุณสามารถควบคุมอารมณ์อยู่ปัญหานะคะต่างๆก็สามารถคลี่คลายหรือแก้ไขได้ แต่เนื่องจากในช่วงนี้นะคะมันมีการแปรปรวนนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งชีวิตของเรา หรือแม้กระทั่งอารมณ์ของเรา มันมีความหงุดหงิดนะคะ มันไม่ได้ดั่งใจเรา การที่เราคาดหวังบางสิ่งบางอย่างกับคนอื่น หรือเราคิดว่าคนอื่นคิดไปในแนวทางเดียวกับเรานะคะ บางครั้งก็สร้างความหงุดหงิดใจให้กับคุณ คนลัคนากันย์เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรแล้วก็แล้วแต่ต้องการให้ประสบความสำเร็จหรือทำให้ดีที่สุด แต่ถ้าเราทำงานร่วมกับคนอื่น บางคนนะคะ อาจจะไม่ได้จริงจังนะคะ หรือไม่ได้ตั้งใจ มันก็ทำให้คนลัคนากันย์นะคะ หงุดหงิดใจหรือรำคาญใจ ก็อาจจะมีอารมณ์ร้อนนะคะ ก็อาจจะมีการพูดจานะคะทำให้เกิดความขัดแย้งกัน แต่ถ้าคุณควบคุมอารมณ์ได้นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะ คุณจะผ่านมันไปได้ แล้วก็ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ การงานของคุณนะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จ ผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์เมตตาสนับสนุนคุณนะคะ ถ้าคุณสามารถควบคุมอารมณ์นะคะ แล้วก็มีวุฒิภาวะของความเป็นผู้นำนะ ได้รับการสนับสนุนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ดังนั้น สิ่งหนึ่งนะคะในช่วงนี้นะคะอาจจะต้องเหนื่อยนะจากการทำงานจากการทุ่มเทนะคะแสดงความรับผิดชอบต่างๆมากมายแต่ผลที่ได้มันจะคุ้มค่านะคะมีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะ มีเกณฑ์เดินทางนะเป็นการเดินทางเพื่อการอบรมเพื่อการทำงานก็ได้อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพการเงินถือว่าโชคดีนะคุณมีโชคลาภเข้ามามีเงินตกเบิกเงินค่านายหน้าหรือมีการปรับเงินเดือนมีสิ่งดีๆเข้ามามีช่องทางนะในการหารายได้มีหลายๆท่านนะที่ทำอาชีพเสริมหรือมีรายได้พิเศษนะก็มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะในช่วงนี้คุณมีความสุขใจนะในการจับจ่ายใช้สอยนะ เนื่องจาก คนลัคนากันย์หลายๆท่านนะมีความฝันนะหรือมีความตั้งใจที่อยากจะได้บางสิ่งบางอย่างแล้วก็มีการเก็บเงินนะหรือรอจังหวะดีๆถ้าเรามีเงินก้อนเราก็อยากจะใช้มันอย่างคุ้มค่าเราอยากใช้เพื่อความสุขของเรานะคะดังนั้นในช่วงนี้นะคะคุณมีความสุขใจนะคะมีความสบายใจเกิดขึ้นเพียงแต่ขอให้ระมัดระวังช่วงครึ่งเดือนแรกเท่านั้นคุณมีโชคลาภนะมีการเงินที่ดีเข้ามาเราจะเห็นเด่นชัดหลังวันที่ 18 สิงหาคมนะเหมือนว่ามีโชคลาภก้อนใหญ่ก็ได้มีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะแต่ก็ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายของเราด้วยเนื่องจากคนลัคนากันย์เป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่นมีความใจบุญใจกว้างนะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อครอบครัวดังนั้นก็อาจจะหมดเงินกับครอบครัวนะคะขอให้จัดสรรการเงินให้ดีนะคะคุณจะได้ไม่พบเจอปัญหาในอนาคตส่วนด้านความรักก็ถือว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์นะทำอะไรก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่อยู่ในสายตาของเจ้านายผู้ใหญ่นะ ที่จะให้การสนับสนุนเราขอให้เราเป็นตัวของตัวเองนะคะทำอะไรด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจเสน่ห์มันก็ออกมามันก็มีคนชื่นชมเรานะมีคนเข้ามาคนโสดเนี่ยโอกาสพบรักมีแต่คนลัคนากันย์ในช่วงนี้มุ่งมั่นไปกับการงานกับการหารายได้ไม่ได้มองด้านความรักเลยส่วนใหญ่คนลัคนากันย์จะพบรักกับชาวต่างชาติหรือคนที่ต้องจากถิ่นฐานบ้านเกิดหรือคนที่มีตำหนิก็ได้นะหรือคนที่มีปัญหาด้านความรักมาก่อนดังนั้นคุณก็อาจจะไม่ได้มองด้านความรักตอนนี้คนโสดก็มุ่งมั่นไปกับการหารายได้กับการทำงานนะคะความสำเร็จในชีวิต ส่วนคนที่แต่งงานแล้วมีคนรักอยู่แล้วมีสามีหรือภรรยาอยู่แล้วก็มีความสุขนะมีความเข้าใจกันอาจจะไม่ได้มีเวลาให้แก่กันมากนักเนื่องจาก คนลัคนากันย์เนี่ยต้องการให้ตัวเองประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในการทำธุรกิจหรือการหารายได้ต่างๆก็อาจจะไม่ได้มีเวลาเอาใจใส่คนรักนะแต่มีความเข้าใจกันนะคะ มีบางท่านนะคะที่มีความพร้อมนะทางด้านฐานะการเงินนะก็อาจจะมีการวางแผนนะซื้อบ้านซื้อรถนะคะหรือมีสินทรัพย์ก้อนใหญ่เข้ามาในชีวิตของเรา ดังนั้นคนลัคนากันย์นะคะสิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องสุขภาพ เรื่องการพักผ่อนนะคะหรือความเครียดความกังวลหรืออารมณ์ ซึ่งมันจะเห็นชัดในช่วงสัปดาห์แรกหรือแม้กระทั่งในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะแต่หลังจากนั้นจะมีสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นสร้างความสบายใจสร้างความสำเร็จให้กับคุณนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะขออวยพรและขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองคุณและครอบครัวจงดลบันดาลให้คุณและครอบครัวมีความสุขปราศจากความทุกข์มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานธุรกิจมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บร่ำรวยเงินทองมีโชคมีลาภมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นมีสติปัญญาในการแก้ปัญหา เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดจากภยันอันตรายทั้งปวงมีเสน่ห์เป็นที่รักของทุกคนมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์สนับสนุนเมตตามีความอดทนมีความพยายามมีความมุ่งมั่นมีพลังของความเป็นนักสู้พบเจอสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆคนดีๆเข้ามาในชีวิตสมหวังสมปรารถนาและประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะขอเป็นกำลังใจให้และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ